สวัสดีครับ madutarot วันนี้เรามาทำคลิปอธิบายให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะฮะให้กับชาวมิถุนหรือว่า คนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือถ้าไม่เคยผูกดวงก็ใช้ราศีไปก่อนก็คือราศีเมถุนนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงหลักโหราศาสตร์นะครับหลักโหราศาสตร์กับประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยดูดวงมาที่เคยผูกดวงมานะครับเรามาดูว่า กลุ่มลัคนาราศีหรือว่าราศีที่เหมาะที่จะทำงานร่วมกับเราเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนหุ้นส่วนนะครับรวมไปถึงลัคนาราศีหรือว่าราศีกลุ่มที่เป็นคู่รักเนี่ยจะมีราศีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เป็นการย้ำนะครับว่าเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับกว้างๆนะไม่ใช่ว่าชมคลิปนี้เราบอกแต่งงานไปแล้วไม่ใช่ไม่ตรงไม่ไม่ใช่นะฮะเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับคลิปนี้ใช้ได้ตลอดเพราะว่าเป็นหลักของโหราศาสตร์นะครับขอย้ำว่ามันอาจจะมา มีเนื้อหาที่แทรกกับประสบการณ์ส่วนตัวของผมด้วยนะฮะ มาดูกันนะครับสำหรับกลุ่มชาวมิถุนเนี่ยโดยธรรมชาติชาวมิถุนเนี่ยดาวประจำตัวเขาจะเป็นเมอร์คิวรีนะครับก็คือดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจาติดต่อสื่อสารดาวแห่งไหวพริบแก้ปัญหาเก่งนะชาวมิถุนนี้มักจะแก้ปัญหาเก่งคล่องแคล่วแต่มักจะติดอย่างหนึ่งคือทำอะไรได้ไม่นานอ่ะเป็นคน ถ้าเป็นข่าวก็อ่านพวกแบบข่าวสั้นๆเร็วๆเนื้อหาอัปเดตจะไม่ใช่นักเจาะลึกอะไรเท่าไหร่นะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับกลุ่มที่เป็น เพื่อนนะฮะเหมาะจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วม ร่วมกินเพื่อนช่วยหาเงินหาทองทำธุรกิจเนี่ยกลุ่มแรกก็คือ ผู้ที่มีลัคนาราศีตุลนะครับลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลก็ได้นะครับ กลุ่มที่สองครับคือ ลัคนาราศี กุมนะฮะกุมหรือชาว ราศีกุมก็ได้นะฮะ กลุ่มที่สามครับคือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษหรือว่าราศีเมษนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สี่ครับคือคนที่มีลัคนาราศี สิงห์หรือว่าราศีสิงห์นะครับก็ธรรมชาตินะครับชาวมิถุนเป็นชาวธาตุลมโดยธรรมชาติก็จะเข้ากับธาตุลมได้ดีอยู่แล้วคือแนวคิดคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็มีอะไรครับมีกลุ่มธาตุไฟเนาะสี่ใบแรกนะครับ มีกลุ่ม เจมินายก็คือกลุ่มกลุ่มที่เป็นลัคนาราศีเดียวกันนะกลุ่มนี้ธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะจะเข้ากันได้ดีโดยธรรมชาตินะฮะแต่บางทีการเหมือนกันเกินไปมันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือเหมือนกันทุกอย่างอ่ะ ไม่ไม่มีการดึงรั้งอะไรไว้เลยนะฮะเนาะอันนี้จะเป็นคู่รักก็ยังได้นะฮะโดยธรรมชาติลัคนาราศีหรือราศีเดียวกันก็เป็นคู่กันได้นะฮะผมเลยเอามาวางตรงกลางระหว่าง Career Finance แล้วก็ Love Connection นะครับ แล้วก็มีกลุ่มอะไรครับ อันนี้ครับ คู่รักโดยธรรมชาติของชาว มิถุนนะกลุ่มราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนคู่โดยธรรมชาติของเขาคือผู้ที่เกิดลัคนาราศี ธนูนะฮะหรือว่าราศีธนูอันนี้โดยธรรมชาติของหลักโหราศาสตร์เลยเพราะว่าเป็นปัตตนิซึ่งกันและกันนะครับส่วนอีกราศีหนึ่งนะครับ คือ พิเศษนะฮะหรือว่ากลุ่มราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะครับอันนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่กลุ่มธาตุไฟหรือธาตุลมนะฮะแต่ลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีดาวประจำตัวเนี่ยในหลักโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาว พฤหัส แล้วดาวพฤหัสคืออะไรอ่ะมันก็คือดาวเดียวกับคนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะฮะมันจึงมีความเชื่อมโยงกันโดยธรรมชาติแต่เมื่อ เป็นลัคนาราศีมีนเนี่ยโดยธรรมชาติเขาก็อาจจะไม่วือหวาเท่าไหร่นักนะครับแต่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ได้พูดถึง กลุ่มคนราศี มิถุนหรือลัคนามิถุนแปลว่าบางทีก็จะเป็นคนขี้เบื่อง่ายนะครับทำอะไรได้ไม่นานมากนักคือทำเร็วทำเก่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งคนที่จะมาเติมเต็มเรื่องของทำให้มันทำงานได้นานขึ้นช่วยยั้งคิดให้เราช่วยเตือนสติก็จะเป็นกลุ่มที่เกิดลัคนาราศีมีนนั่นเองนะครับแต่อย่าขอย้ำว่าโดยหนักๆแล้วที่โฟกัสเด่นๆเลยคู่โดยธรรมชาติก็คือ ธนูนะครับก็ลองดูนะครับลองคบลองหาเพื่อนหามิตรภาพหา คนรัก ที่มีกลุ่มนี้แต่ถ้าไม่ใช่ย้ำนะครับไม่ใช่ว่าเอาคลิปนี้ไปเป็นสาเหตุให้เราเอ่อไม่พอใจกันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะอันนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับหรือบางคนบอกว่าเราจะสามารถพัฒนาจากเพื่อนมาเป็นแฟนได้ไหมก็ดูกลุ่มทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะบางทีก็จะเป็นเพื่อนได้เป็นคนรักก็ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน อืม ผมเติมอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับอาจจะแนะนำนิดนึงก็คือ ชาวมิถุนถ้าหาก อยากจะได้ ควบสองตำแหน่งเลยนะคือเรื่องเงินเงินทองทองก็คุยสนุกเรื่องความรักก็ ไปกันได้เนี่ยโดยธรรมชาติก็ยอมรับว่าจะต้องเป็นลัคนาราศีธนูเนาะแต่ถ้าใครอยากจะเอียงมาทางเพื่อนเยอะๆหน่อยนะฮะมันก็แล้วแต่ความสามารถที่เราต้องการเนาะถ้ามาเป็นทางเพื่อนเยอะๆหน่อยเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นกลุ่มของลัคนาราศี สิงห์นะครับกลุ่มราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ก็จะเป็นคนที่อยู่ในความสมดุลที่ก้ำกึ่งระหว่าง เอ่อคือเขาสามารถเป็นคนรักได้แล้วก็เป็นเพื่อนได้ นะฮะ นะก็แล้วแต่นะฮะถ้าเป็นทางสายกลางก็แนะนำอันนี้แต่ถ้าเป็นรักจ๋าๆเลยคนรักจ๋าๆก็ ธนูนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มนี้ได้หมดนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับชาวมิถุนนะครับ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แชร์เนื้อหาแชร์เรื่องเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็เป็นการตอบแทนให้กับผมก็ได้นะครับ ไม่มีการ ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์หรือว่า Super Thanks กันได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับวันวันนี้ madutarot สวัสดีครับ